หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะฟีฟ่า ฉันไม่อนุญาตให้คุณเอาเงินไปให้ใครยืมทั้งนั้น
ผมรับปากเพื่อนไว้แล้วถ้าผมผิดคำพูดเนี่ยคุณใช้ผมเอาหน้าไปไว้ไหน
กลัวขายหน้างั้นเหรอ ทำไมทุกครั้งที่คุณออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อน คุณต้องทำเป็นหน้าใหญ่ใจโตด้วยล่ะ ถ้าคุณเอาเงินห้าหมื่นบาทไปให้เพื่อนยืม แล้วที่บ้านเราเกิดเหตุฉุกเฉินต้องรีบใช้เงินขึ้นมา เราจะทำยังไง
เงินแค่ห้าหมื่นบาทเนี่ยคุณจะได้นักหนา
ฟีฟ่า ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากให้คุณเอาเงินให้เพื่อนยืมหรอกนะ แต่
พอได้แล้ว ผมเป็นหัวหน้าครอบครัวเงินนี้ผมจะให้ใครยืม มันก็เรื่องของผม
ฟีฟ่าคุณนี่มัน
มะนาว พอได้แล้ว ฟีฟ่าเขารับปากกับเพื่อนไว้ว่าจะให้ยืมเงิน เขาก็ต้องทำตามที่พูด ถ้าเขาไม่ทำตามที่พูด ต่อไปจะกล้าสู้หน้าเพื่อนได้ยังไง
เห็นไหม แม่ของผมเนี่ยเขาเป็นคนมีเหตุผลแค่ไหน มะนาว คุณเนี่ยควรที่จะเรียนรู้การเข้าสังคมกับแม่ผมให้เยอะๆนะ
ไปฟีฟ่า แม่ไปกับแกเอง
ครับแม่
ไอ้ลูกไม่รักดี ต่อหน้ามะนาวหรอกนะฉันไว้หน้าแกไม่อยากให้แกเสียหน้า แกรู้จักไอ้เพื่อนคนนี้ดีแค่ไหน ถึงกล้าให้มันยืมเงินเยอะขนาดเนี้ย
โธ่แม่ แม่วางใจเถอะเพื่อนคนนี้นะ เป็นเพื่อนสนิทของผมตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว เลขอย่างหนึ่งนะตอนนี้เขาก็รวยมากเปิดบริษัทใหญ่โตเป็นของตัวเอง <laughs> เขายืมเงินก้อนนี้กับผมไปเนี่ยเขาจะไปซื้อรถไหม
เป็นถึงเจ้าของบริษัทใหญ่โต ไม่ยืมเงินแกทำไม เป็นถึงประธานบริษัท กลับไม่มีเงินซื้อรถ ต้องมายืมเงินแกห้าหมื่นเนี่ยนะ
ก็ ก็ ก็เขาบอกว่ายังไม่ได้เงินกับลูกค้าไงแม่ เขาบอกว่าอีกสองสามวันเนี่ยลูกค้าก็จะจ่ายยอดทั้งหมดให้กับเขาแล้วถึงเวลานั้นเนี่ยเขาก็จะรีบเอาเงินมาคืนผมเลยนะ
ไอ้เพื่อนเจ้าของบริษัทแกคนเนี้ย มันพูดอะไรแกก็ต้องเชื่อเหรอ แกกล้าพิสูจน์กับแม่ไหมล่ะ
ทำไมผมจะไม่กล้าล่ะครับแม่ แม่จะให้ผมพิสูจน์ยังไง ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมจะพิสูจน์ให้แม่ดูวันนี้เลยก็แล้วกัน ไป
ไป
โอ้ my god มะนาว เธอทำอะไรของเธออยู่เนี่ย
ฉันก็กวาดใบไม้อยู่ไง
มะนาวไม่ต้องกวาดแล้วไปช้อปปิ้งกับฉันดีกว่า
แกไปเถอะ ฉันไม่ไปหรอก ที่บ้านยังมีงานบ้านอีกเยอะแยะเลยที่ต้องทำ
ไม่ต้องทำแล้วงานบ้านน่ะงานบ้านทำเมื่อไหร่ก็ได้ไปช้อปปิ้งกับฉันดีกว่า ไป โอ้ no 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 อุ้ย ไปช้อปปิ้งดีกว่าไปเร็วเร็วเร็วไป
พี่นพ ฟีฟ่าเมื่อไหร่มันจะมาเนี่ยพี่
ไม่รู้สิ เดี๋ยวคงมาแล้วมั้ง
เอ่อนบ ตูน
ฟีฟ่า รอแกตั้งนาน ร้อนจะตายแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ ฉันกับพี่นพเป็นรอแกตั้งนานแล้วเนี่ย
ฟีฟ่า ไหนละเงิน
เอ่อ ต้องขอโทษด้วยนะเพื่อน พอดีว่าแม่ของฉันป่วยหนักต้องรีบเข้าโรงพยาบาลน่ะ ฉันไม่มีเงินให้พวกแกยืมหรอก เนี่ยฉันกะว่าจะมาขอยืมเงินกับพวกแกก่อนไปเป็นค่ารักษาพยาบาลของแม่ ไม่เกินสามวันฉันจะรีบเอาเงินมาคืนพวกแกเลย
ฟีฟ่านี่แกมาล้อเล่นอะไรวะ ฉันไม่มีเงินให้แกยืมหรอก ตอนนี้ฉันจะไปซื้อรถเงินยังไม่พอเลย
ถ้างั้นน่ะแกเอาเงินที่จะไปซื้อรถอ่ะให้ฉันยืมก่อนไม่ได้หรอวะ แม่ของฉันน่ะเข้าโรงพยาบาลต้องรีบรักษา ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆว่ะ ฉันสาบานนะไม่เกินสามวันฉันจะเอาเงินมาคืนพวกแกแน่นอน นบฉันขอร้องแล้วฉันไม่มีทางเลือกจริงๆ
ฟีฟ่านี่แกพูดอะไรของแกวะไร้สาระตูนเรากลับกันเถอะ
ครับพี่
เดี๋ยวก่อนสิตูน
ฉันไม่มีหรอกเว้ยแกไม่ต้องมาหวังพึ่งอะไรจากฉันหรอก
เพื่อน เพื่อนเดี๋ยวก่อนสิ เพื่อน
เป็นไงล่ะ อืม ทีนี้เห็นหรือยัง ไอ้คนที่แกนับว่าเป็นเพื่อนน่ะ ดีนักดีหนา รู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นคนยังไง คราวหน้าคราวหลังจะคบใครดูให้มันดีๆยามเดือดร้อนพึ่งพาอาศัยมันได้หรือเปล่า ไม่ใช่มาบอก คนนั้นก็เพื่อนดี คนนี้ก็เพื่อนรัก รู้ยัง
ครับแม่รู้แล้วครับ
รู้แล้วก็ดี ไป เอาเงินเข้าบัญชีดีกว่า
ครับแม่ นวดให้นะครับ
เก็บไม่ต้องมานวดต้องสมน้ำหน้า
หูคงยังไม่หายแดง
ไอ้ที่ดีไหมล่ะ
ไปกันเถอะครับ
จ้ะ
อยู่กับแม่เนี่ยมีความสุขที่สุดแหละ แต่หูแดงไปนิดนึง
จะมากกว่านี้สิอีกนะเราอะ
<laughs> ไปกันเถอะครับ
เดี๋ยว อยากกินกาแฟอะ
ยังไม่พออีกเหรอแม่
ไป ซื้อกาแฟให้แม่ด้วยนะ เนี่ยร้านกาแฟตรงนู้นน่ะเป็นร้านเจ้าประจำของแม่เค้กก็อร่อยมากด้วยนั่นแหละตรงนั้นไงนั่นน่ะ
แต่แม่กินคนเดียวนะ
ฟ้า นั่นใช่มะนาวไหม แม่ว่าใช่นะ
ผมว่าน่าจะใช่นะครับแม่
คอลเลกชันใหม่ แต่มะนาวรีบเข้าไปข้างในดีกว่า
แม่ เราไปดูกันเถอะว่ามะนาวมาทำอะไรแถวนี้
นั่นสิไปไปไป
อุ้ยมะนาว แกช่วยฉันดูหน่อยสิ ว่าเสื้อตัวนี้สวยไหม
หืม เสื้อตัวนี้สวยมากเลยนะ แถมเนื้อผ้าก็ดีมากด้วย เฮ้ย
เฮ้ยตัวดีกว่าอุ้ย มะนาว แล้วตัวนี้ล่ะ เป็นไง
หืม ตัวนี้สวยสะพรึงสุดๆไปเลยแก ถ้าแกใส่นะ คงเหมาะกับแกมากแน่ๆ
คุณคะ เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะคุณลูกค้า
งั้นเอาตัวนี้ค่ะ ใส่ถุงให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
คาร่า แกไม่ลองใส่ดูก่อนเหรอ
ไม่รอหรอกจ้ะ ถูกใจไม่มีคำว่าแพงจ้า เฮ้ย มะนาว แกดูเสื้อตัวนี้สิ ฉันว่าถ้าแกใส่นี่ต้องเหมาะกับแกมากแน่ๆเลย
หืม เสื้อตัวนี้สวยมากจริงๆด้วย แถมเนื้อผ้าก็ดีสุดๆไปเลย คุณคะ เสื้อตัวนี้ราคาเท่าไหร่เหรอคะ
ตัวนี้ลดราคาเหลือ แปดร้อย บาทค่ะ
แปดร้อยเองแกซื้อเลย
แปดร้อยเลยเหรอ ช่างเถอะ ฉันต้องทำงานทุกวัน ดูจากเนื้อผ้าแล้วคงไม่เหมาะหรอกมั้ง เดี๋ยวฉันไปหาซื้อเสื้อผ้าถูกๆดีกว่า
งั้นก็แล้วแต่แกก็แล้วกัน
นี่ค่ะเสื้อของคุณลูกค้า
ขอบคุณค่ะ
ถ้าได้เสื้อแล้วงั้นเรากลับบ้านกันดีกว่า
มะนาว แกนี่จะประหยัดทำไม ชอบก็ซื้อเลยสิ
ไม่เป็นไรหรอก เสื้อผ้าที่บ้านของฉันเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะ ฉันยังใส่เสื้อผ้าพวกนั้นได้อยู่
งั้นก็ได้ งั้นเราก็กลับกันเลยดีกว่า
เป็นไง แกเห็นเมียแกไหม เสื้อสักตัวที่เขาชอบเขายังไม่กล้าซื้อ แล้วแกกล้าดียังไงให้เพื่อนยืมเงินฮะ
แม่ ผมรู้สึกผิดแล้วครับ
รู้สึกผิดก็ดีแล้วทีนี้จะทำยังไงอะ เมื่อเช้าแกโวยวายใส่เขาไปตั้งเยอะ
อืม ผมรู้แล้วครับ ตามผมมา
อืม
มะนาววันนี้มีอะไรกินบ้าง
วันนี้หนูทำอาหารที่แม่กับฟีฟ่าชอบทั้งนั้นเลยค่ะมาค่ะมาค่ะมากินข้าวกัน ฟีฟ่า ที่จริงแล้วไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากให้คุณเอาเงินให้เพื่อนยืมหรอกนะแต่ฉันรู้สึกว่าถึงแม้คุณจะสนิทกับเพื่อนมากแค่ไหนถ้าคุณอยากจะช่วยคุณก็ต้องช่วยเท่าที่กำลังตัวเองไหว ถ้าเขาจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆคุณก็ต้องดูก่อนว่าเขาจำเป็นต้องใช้เงินมากน้อยแค่ไหน
นั่นน่ะสิ ต่อไป แม่จะดูซิว่า จะกล้าให้ใครยืมเงินแบบไม่คิดถึงครอบครัวไม่คิดถึงตัวเองแบบนี้อีกหรือเปล่า
ครับแม่ ผมรู้แล้วครับ ผมรู้สึกผิดไปแล้ว มะนาว เงินห้าหมื่นบาทเนี่ยผมยังไม่ได้ให้ใครยืมหรอกนะ เงินน่ะยังอยู่ครบเลย ต่อไปอ่ะคุณก็เป็นคนดูแลเงินนี้นะครับ ผมกลัวว่าถ้าเงินนี้มาอยู่ในมือผมมันจะหมดไปแบบไม่มีประโยชน์
<laughs> ค่ะ มาค่ะมากินข้าวกันดีกว่าเนาะ
เอ่อเอ่อมะนาว ผมซื้อเสื้อมาให้คุณด้วยตัวหนึ่ง คุณลองดูสิว่าคุณชอบไหม
เอ๊ะ นี่มันเสื้อที่ฉันดูเมื่อเช้านี่ทำไมคุณ
ก็แสดงว่า เราใจตรงกันไง
แหมแหมแหม จะมาหวานอะไรกันตอนนี้จ๊ะแม่หิวข้าวแล้วกินข้าวกันเถอะ
ค่ะ
กุ้งยังไม่มีตักกุ้งให้มีสิ นี่ เมื่อเช้าแกโวยวายใส่เมียไปตั้งเยอะตั้งแยะตอนนี้แกต้องเอาใจเมียเยอะๆอย่าง แกแกหนีเคยได้ยินไหม
พอแล้วครับแม่แค่นี้
<laughs>